หวัดดีค่ะป้าเดือนมาให้เบิ่งอั่นบ้านพี่น้องป้าเดือนเด้อเพิ่นปลูกกันต้นสะเลเตงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่คันแม่นมาทันแต่กี้ก็สิไคอยู่ดอกเบิ่งดอกมันใกล้สิวายเบิดแล้วดอกหลายหลายพี่น้องเบิ่งแหน่อันนี้ต้นอิหยังก่อนนี่แหมที่เป็นดอกจั่งซี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็สะเลเตคือกันติโอ้สะเลเตเบิดเบิ่งพี่น้องดอกสะเลเตงามงามเบิ่งแหน่อันนี้กำลังเป็นนั่นมาพุ่นน่ะมานี่ย้อนแสงเลยบัดนี้ อันนั้นต้นบอนหวานเด้อค่ะเด้ออันนี้ต้นหมากเขาเจ้าเนาะพู้นต้นข่าที่เพิ่นเอาเฮ็ดอั่นที่เพิ่นเฮ็ดกองข้าวเนาะป้าเดือนสิย่างไปทางใดน้อนี่เนาะย่างไปทางพี่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้น่าแรงเบิ่งต้นเตยเพิ่นเอาน้ำลงมางามงามเป็นบวกน้อยเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่บอนหวานเขาเจ้าก็งามคือหยังนี่บ่ต้องได้ไปหากินไกลแต่กี้ไปหากินไกลไกลบัดนี้อยู่กับบ้านเอามาปลูกไว้หม้องใดก็งามเบิดอันนี้ต้นข่าเด้อพี่น้องนี่ต้นลำข่าแต่ก่อนนี่ป้าเดือนอยู่อั่นนาแถวบ้านแม่ป้าเดือนบ้านแม่ป้าเดือนตั้งแต่กี้เพิ่นพาไปนาเพิ่นไปเอาต้นข่าจั่งซี้ล่ะเอามาอั่นสานกระติบข้าวแต่พ่อป้าเดือนสานกระติบข้าวเก่งเก่งเดะอันนี้คือต้นข่าเนาะค่ะเนาะเบิ่งลำข่าลำงามงามแหมนี่ล่ะเพิ่นเอาอันนี้ล่ะไปสานกองข้าวสานกระติบข้าวบ้านแม่ป้าป้าเดือนอันนี้บ้านแม่ป้าป้าเดือนเนาะค่ะเนาะอันพู้นก็อั่นเตยงามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่มีแต่หม้องงามงามเพราะว่าหม้องนี้มันเป็นอั่นเป็นคือจั่งแอ่งน้ำมันเป็นบวกแต่ก่อนนี่พอเตยมันอยู่คุมคุมมันเลยงามเนาะค่ะเนาะเบิ่งต้นข่างามคือหยังนี่นี่ต้นกล้วยเขาเจ้าที่เขาเจ้ามาเบิ่งย่านางพี่น้องให้เบิ่งย่านางพี่ย่านางเขาเจ้าปลูกไว้ไสก็งามนะมีต้นหม่อนนำต้นหม่อนต้นไหมเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งแหน่งามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันนี่ต้นกล้วยเพิ่นบริเวณอันนี้เพิ่นบริเวณที่เพิ่นเนาะแม่ป้าป้าเดือนก็อายุหลายหลายอายุแต่ว่าหูตาเพิ่นยังดีอยู่บักม่วงกำลังสิออกดอกเต็มต้นเลยเบิ่งแหน่นี่นี่ต้นข่า เด้อพี่น้องป้าเดือนให้เห็น เบิ่งป่าบอน ป่าบอนหวาน ป่าบอนหวานเพิ่น พู้นบอนหวานเพิ่นมีแต่ต้นงามงาม บอนหวานต้นงามคือหยังอันนี้ต้นข่าเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นข่า เบิ่งหน่อข่าพุ่นน่ะเต็มเลย หน่อข่า ใบเตยเฮ็ดอิหยังกินบ่ซะมางามคักแท้หั้นน่ะ งามคัก อันนั้นกล้วยหอมบ่น่ะ อันนั้นกล้วยส้มเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง งามคักงามแน่ อันต้นบักส้มสอยเอาหนีแล้วติ ไสล่ะ ไปเบิ่งจักคราวก่อน ติคือเอาไปไว้ไกลแท้ อันนี้ต้นนั่นหมากต้องเด้อค่ะเด้อ ต้นหมากต้องคือกันกับต้นสะท้อนนั่นล่ะ สิไปเบิ่งอั่น เขาเจ้าเอิ้นหมากเหมาหมากส้มสอยอันเดียวกันบ่ นี่ติ โอ้ มันล่ะบ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ เบิ่งพี่น้อง ต้นหมากส้มสอยบ้านเราเอิ้นต้นหมากเหมาหั้นติ ป้าเดือนมาบ่โทมกับจังหวะเขาเป็นหน่วยเนาะ คันมาโทมจังหวะเขาเป็นหน่วยสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ โอ้ย แล้วเบิ่งไก่ตัวบักใหญ่ใหญ่พู้นน่ะไก่นอนอยู่ บ้านเราเอิ้นต้นหมากส้มสอยต้นหมากเหมาพะนะ ป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันน่ะ รู้จักแต่ว่าต้นหมากส้มสอย อีก อีกอันหนึ่งเพิ่นเอิ้นต้นหมากเหมาติ อ้าว เบิ่งแหน่มดแดงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มดแดง หือ ผู้ใดโทรมาหานี่เนาะ ผู้ใดโทรมาหาป้าเดือน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนรับโทรศัพท์ก่อนผู้ใดโทรมาหาป้าเดือนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจป้าเดือน ป้าเดือนสิรับโทรศัพท์ก่อน ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ อันนี้ป้าเดือนอยู่บ้านโคกกลางแสงสว่าง อันนี้ป้าเดือนมาอยู่ที่ของอั่นแม่ป้าป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ รับโทรศัพท์จักหน่อยก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ